หลักฐานที่อยู่อาศัยนั้นเป็นของปลอม ผมไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดคุณเลยนะ ที่ผมทำลงไป เป็นเพราะว่าผมสนใจในตัวคุณจริงๆผมเอาชื่อกับนามสกุลของคุณไปลองเสิร์ชหาดู ก็ไม่พบว่าครอบครัวของคุณทำโรงงานที่ไหน ลองสอบถามกับญาติของผม คนที่เขาทำโรงงานก่อนที่คุณจะมาขอให้ผมช่วยเหลือนั่นแหละ เห็นว่า เขาทำธุรกิจตัดเย็บเสื้อผ้าเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่รู้จักครอบครัวของคุณเลย
บอกแม่มาก่อนสิ ว่าโรงงานของสิมาราชื่ออะไร
คุณมีความจำเป็นอะไรที่ต้องปิดบังความจริงเรื่องครอบครัวของคุณ แล้วจริงๆ ครอบครัวของคุณเป็นยังไงกันแน่ แล้วตัวคุณเอง คุณเป็นยังไงกันแน่ ถ้าคุณมีอะไรอยากให้ผมช่วยเหลือ คุณบอกผมได้นะ ผมจริงใจกับคุณนะเอมาลา
คุณ คุณสิ
เอาละเอาละ ถ้าคุณยังไม่พร้อม ที่จะบอกเรื่องส่วนตัวของคุณกับผมก็ไม่เป็นไร ขอแค่คุณยอมรับการช่วยเหลือของผมก็พอ ผมยินดีจะเก็บทุกๆเรื่องเอาไว้เป็นความลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงงาน เรื่องบ้านของคุณ หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณเชื่อใจผมได้ แต่คุณต้องยอมให้ผมดูแลนะ สิมาลา
พ่อคะ สิมาลา